สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอสื่อเพื่อการเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับระบบเทคโนโลยีไร้สาย ก็มาติดตามชมกันได้เลยครับ
เทคโนโลยีการรับส่งข้อมูลแบบไร้สาย อาศัยแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นสื่อกลางนำสัญญาณ ซึ่งสามารถแบ่งตามช่วงความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ สี่ ชนิด ดังนี้ หนึ่ง อินฟราเรด เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง แพร่มาจากดวงอาทิตย์ รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์นั้นมีหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดนั้นมีความยาวคลื่นต่างกัน เช่น แสงที่ตามองเห็น มีความยาวคลื่นอยู่ระหว่าง สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตร รังสีอุลตราไวโอเลต มีความยาวคลื่น หนึ่งถึงสี่ร้อย นาโนเมตร รังสีแกมมา มีความยาวคลื่นน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาโนเมตร รังสีเอ็กซ์ ความยาวคลื่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่ง นาโนเมตร สอง คลื่นวิทยุ แม่เหล็กไฟฟ้าความถี่ต่ำกว่า สามพัน จิกะเฮิรตซ์ลงมา แพร่กระจายในอากาศโดยปราศจากสิ่งนำเทียม คลื่นจะเดินทางเป็นเส้นตรง โดยมีทิศทางตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้า มีความเร็วเท่าแสง สามคูณหนึ่งร้อยแปด เมตรต่อวินาที เดินทางผ่านสูญญากาศได้ และหักเหได้ ความยาวคลื่นคืออัตราส่วนระหว่างความเร็วในการเคลื่อนที่ของคลื่นต่อความถี่ สาม ไมโครเวฟ เป็นรูปแบบการสื่อสารโดยใช้คลื่นวิทยุความถี่สูง สามารถสื่อสารในระยะทางที่ไกลๆ ผ่านชั้นบรรยากาศและอวกาศได้ โดยจะทำการส่งสัญญาณจากสถานีส่งสัญญาณส่วนกลาง ไปยังเสารับสัญญาณในหลายๆ พื้นที่ สถานีส่วนกลางจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า จานรับและจานส่งสัญญาณคลื่นไมโครเวฟ มีลักษณะเป็นจานโค้งคล้ายพาราโบลา ซึ่งภายในจะบรรจุสายอากาศ ตัวรับสัญญาณ และอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ที่จำเป็นต่อการสื่อสาร สี่ ดาวเทียม สถานีรับส่งไมโครเวฟบนผิวโลก วัตถุประสงค์ในการสร้างดาวเทียม เพื่อเป็นสถานีรับส่งสัญญาณไมโครเวฟบนอวกาศ และทวนสัญญาณในแนวโคจรของโลก ในการส่งสัญญาณดาวเทียมจะต้องมีสถานีภาคพื้นดิน คอยทำหน้าที่รับและส่งสัญญาณขึ้นไปบนดาวเทียม ที่โคจรอยู่สูงจากพื้นโลก สองหมื่นสองพันสามร้อย ไมล์ โดยดาวเทียมเหล่านั้นจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เท่ากับการหมุนของโลก จึงเสมือนกับดาวเทียมนั้นนิ่งอยู่กับที่ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเรา ทำให้การส่งสัญญาณไมโครเวฟจากสถานีหนึ่งไปบนดาวเทียม และการกระจายสัญญาณจากดาวเทียมลงมายังสถานีตามจุดต่างๆบนโลก เป็นที่อย่างแม่นยำ และสามารถส่งดาวเทียมชนิดซึ่งหมุนโคจรด้วยความเร็วเท่ากับโลก โดยนำขึ้นไปโคจรเหนือผิวโลกเพียงสามดวง ก็สามารถควบคุมการสื่อสารได้ทั่วโลก
ขอบคุณที่รับชมนะครับ